สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะให้ความรู้เกี่ยวกับพอลิเมอร์ พี่ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ พี่ชื่อนางสาวศิริวรรณ ไชยศรีรัมย์ อยู่คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่หนึ่งค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าพอลิเมอร์นั้นคืออะไร ถ้าไม่รู้เดี๋ยวพี่บอกค่ะ พอลิเมอร์นั้นคือสารประกอบที่โมเลกุลขนาดใหญ่เกิดจากโมเลกุลเดียวจำนวนมากมายึดต่อกัน พันธะโคเวเลนต์โมเลกุลเดียวเรียกว่าโมโนเมอร์ค่ะ ประเภทของพอลิเมอร์ หนึ่ง พอลิเมอร์ธรรมชาติเช่น ยางพารา แป้ง สอง พอลิเมอร์สังเคราะห์ เช่น ถุงพลาสติก ขวดน้ำดื่มค่ะ ค่ะ ชนิดของพอลิเมอร์ ชนิดของพอลิเมอร์แบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ หนึ่ง โฮโมพอลิเมอร์ คือพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกัน เช่น แป้ง เซลลูโลส ไกลโคเจน สอง โคพอลิเมอร์ คือพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์แตกต่างชนิดเดียวกัน เช่น โปรตีน พอลิเมอร์เอไมด์ค่ะ คุณสมบัตินะคะ หนึ่ง ทนทานต่อสารเคมี สอง ทนทานต่อแรงกระแทก สาม มีความเหนียวแน่นและยืดหยุ่น สี่ เป็นทั้งฉนวนความร้อนและฉนวนไฟฟ้า ห้า มีความน้ำหนักเบาค่ะ จำแนกลักษณะโครงสร้างของโมเลกุล หนึ่ง พอลิเมอร์แบบเส้นความหนาแน่นสูง จุดหลอมเหลวสูง สอง พอลิเมอร์แบบกิ่งมีความยืดหยุ่น สาม พอลิเมอร์แบบร่างแห พี่จะยกตัวอย่างนะคะ เสื้อผ้าเด็กผลิตจากพอลิอะคริโลไนไตรล์ คุณสมบัติของเขาคือ แข็ง เหนียว ทนต่อความชื้น สารเคมีและเชื้อรา สอง ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ทนต่อการขีดข่วนค่ะ นำไปใช้ผ้าอูรอนได้สำหรับถักพรมถุงเท้า สาม เสื้อผ้าเด็กค่ะ ประโยชน์ใช้เป็นพอลิเมอร์ที่มีรูพรุนสำหรับตัวดูดซับสำหรับใช้งานที่หลากหลาย รวมถึงการแลกเปลี่ยนไอออนเพื่อทำความสะอาดของเสียนิวเคลียสค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย